เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูก ทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Tower of Fantasy Yulgang Global เมียโฟ เอ สาม Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับ
เอาล่ะ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม CarX Street นั่นเองครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยตัวเกมเปิดโหลดบน store ไทยเรียบร้อยนะครับ แต่ว่ายังโหลดได้เฉพาะในส่วนของ iOS เท่านั้นนะครับ ตัวเกมณตอนนี้นะครับก็เปิดเป็นแบบ global เลยนะครับ รวมถึงเอ่อ store ไทยเรานะก็สามารถโหลดได้นั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้มันจะเป็นของ store รัสเซียเนาะ แล้วก็จะมีภาษารัสเซียมานานมากๆนะครับ แล้วก็ได้มีการเพิ่มภาษาอังกฤษเข้ามานะครับ เออ ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ แต่ว่าลง store ไทยแล้วนั่นเอง บรรยากาศตัวเกมเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าภาพค่อนข้างสวยมากๆนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยแผนที่โคตรจะใหญ่นะครับผมใหญ่มากๆนะ ถ้าเอ่อตัวละครมันลงจากรถได้นะครับ คือเป็นเกม จี ที เอ ดีๆ นี่เองนะสำหรับเกมนี้นะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูด้านในตัวเมืองแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็นแบบว่าเอ่อด้านหน้าเฉยๆนะครับอ่ะกด to city เข้าไปนะปึ๊บนี่ฮะอ่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับเราจะหมุนมุมกล้องไม่ได้นะครับ มันจะต้องเป็นแบบประมาณว่าเอ่อทำการขับรถไปเท่านั้นนะครับเนี่ยแบบนี้นี่ฮะขับรถไปนะครับประมาณนี้อ่าแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะขยายในส่วนของแผนที่ให้ดูนะครับว่ามันใหญ่จริงๆนะครับอ่ะกดขึ้นมานะครับนี่ครับอ่าที่เป็นจุดๆตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ที่เราอยู่นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยขยายมาตรงนี้ครับเห็นไหมคือมันกว้างมากนะครับกว้างแบบสุดๆอ่ะดูดิแผนที่คือกว้างใหญ่ไพศาลมากๆนะครับยาวไปนี่ฮะดูครับมันมีเอ่อภารกิจอะไรให้เราทำค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยเห็นไหมนี่ฮะเออนะครับเรียกว่าแบบเอ่อเต็มที่มากๆนะครับเล่นเกมนี้สุดจัดนะแล้วก็เราจะเห็นนะครับพื้นที่เนี่ยที่เป็นจุดม่วงๆนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยครับอ่าอันนี้คือจะเป็นแบบว่าให้เรามาทำการรับภารกิจนะครับแล้วก็ไปทำการแข่งรถนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วมันจะมีอีกอันนึงนะครับก็คือประมาณนี้นี่ฮะอันนี้จะเป็นการ drift นะครับ drift แข่งอะไรประมาณนั้นนะนะครับผมอ่าให้มันได้คะแนนแบบตามที่มันบอกมานะครับแต่ว่าผม drift ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับดังนั้นก็จะเอาแบบว่าอ่าประมาณรับ quest ไอ้เจ้าสีม่วงๆนี้ก่อนแล้วกันนะนะครับไอ้ที่มันเป็นแบบแข่งรถเนี่ยอุ้ยทำไมมันไกลจังวะโคตรจะไกลเลยอะนะครับคือเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะทำการแบบว่าอ่าเนี่ยกดติ๊กแบบนี้ครับอ่าให้มันแบบบอกเส้นทางเราได้นะครับเอออ่ะเดี๋ยวผมไปตรงนี้แล้วกันนะครับจัดไปขับรถให้ดูบรรยากาศไปด้วยนะครับมันจะเป็นแบบว่าบอกเส้นทางเหมือนกันใน จี ที เอ เลยนะครับนี่เห็นไหมออกมาแล้วนี่ อ่า แล้วเราก็จะเห็นรถแบบว่าเอ่อขับแบบผ่านไปผ่านมาด้วยนะครับ เนี่ยบรรยากาศในเมืองเห็นไหมดูบรรยากาศในเมืองนะ ดูครับเป็นไง ภาพสวยเลยนะครับ สวยมากนะครับ เกมนี้ นี่อ่ามีรถอยู่ด้านหน้าครับโอเคโอเค เราต้องค่อยๆขับนิดนึงอุ้ยตัดหน้าเขาเฉย มาครับนี่ครับไปครับ อ่าใครที่รอเกมนี้อยู่นะครับ บอกเลยว่าให้รีบมาโหลดไปเล่นกันดีกว่านะครับผม นี่ภารกิจที่ผมจะไปรับเนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นภารกิจที่อ่าเราจะได้เงินด้วยนะครับผมอืม นี่นะฮะไปทำภารกิจครับ เก็บเงินแบบเอาไปซื้อรถอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตัวเกมนี้มันจะมีรถด้วยนะ ให้เราแบบว่าเลือกซื้ออะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ และทำการตกแต่งรถที่เราขับขี่อยู่ได้ด้วยนะครับผมปรับแต่งอะไรได้หลายอย่างมากๆอ่ะ อ่าโอเค เดี๋ยวผมขับมาตรงนี้ก่อนปึ๊บ อุ้ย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 โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮือ ชนเฉย อ่าแต่มันดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเวลาที่เราชนเนี่ยรถมันจะไม่ได้พังอะไรนะ อืม อาจจะยังไม่ได้สมจริงแบบเอ่อร้อยเปอร์เซ็นต์นักนะครับ โอเค นี่มาแล้วอ่ามีทะเลด้วยครับ ผมติดตลอดเลยว่ะวิ่งซ้ายอะไรเงี้ย นี่ครับมารับปุ๊บอ่าพอถึงจุดเนี้ยเนี่ยนะครับ มันจะมีเครื่องหมายตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหม นี่ครับเครื่องหมายอย่างเงี้ย นี่ขึ้นมาแล้วนะครับผม อ่าแล้วกดกดเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้ โอเค แล้วมันก็จะเข้ามาทำการแข่งขันละนะครับ อืม มันก็จะนับเวลาไปนะ เวลาที่เราเอ่อแข่งขันน่ะนะครับ ซึ่งเวลาแบบน้อยสุดเนี่ยจะเป็นแบบว่าเอ่อหนึ่งนาทีสี่สิบวิใช่ปะอ่าเราถึงจะได้เงินห้าร้อยห้าสิบแต่ถ้ามันต่ำไปกว่านั้นนะครับเราก็ยังได้เงินนะ แต่ว่าจะได้เงินลดต่ำลงไปนะครับ ยิ่งทำเวลาดีแค่ไหนอ่าเราก็จะได้เงินเยอะนะครับ ตามจำนวนนั้นนะครับผม อืมมามาไปดีกว่าปึ๊บ ไปเลย นี่ฮะโอเคอู้อยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ย ผมจะได้กี่วินาทีวะเนี่ย เอาละครับ มา ติดจะวิ่งซ้ายตลอดเลยว่ะอุ้ยอุ้ยแซงแซงโอ้ โอ้ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อน อ่า มาครับโคตรจะไกลผมว่าไม่ได้แล้วล่ะหนึ่งนาทีสี่สิบวิอ่ะเพราะว่ารถผม อ่าวิ่งช้าแค่นี้เองอ่ะ เนี่ยมันจะหนึ่งนาทีแล้วอะ เราต้องไปแต่งรถให้มันวิ่งเร็วกว่าเดิมนะครับเอาจริง อ่ากด speed boost ได้นะ นี่ครับ แซงแบบนี้แหละนี่ตรงกลางไปเลยอุ้ยอุ้ยชนชนเฮือ นี่ครับออกออกในพื้นที่ชนบทแล้วอุ้ย ผมจะได้ตังค์ไหม อ่าสังเกตนะครับว่าในส่วนของตัว เอ ไอ เนี่ยมันจะทำการหลบให้เราด้วยนะครับ วิ่งในพงหญ้าไม่ work ว่ะเดี๋ยวดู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 ดิเห็นป่ะ หนึ่งนาทียี่สิบสองวิแล้วโอ้โหเสียดาย มาเสียเอ่อการทรงตัวนะตรงนี้ครับชนกัน แหมยี่สิบเก้าแล้วอุ้ยไม่ทันว่ะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะสี่สิบแล้ว อย่างน้อยๆก็สี่สิบก็คือได้ห้าร้อยอ่ะ แต่ถ้าเกินมันก็จะแบบนะ เนี่ยเกินแล้วโอ้โหนิดเดียวเองว่ะ เสียเวลากับตรงเมื่อกี้เนี่ย พลาดจัดจัด อ่าเบรกนิดนึงเบรกนิดนึงถึงแล้วนะครับ เราถึงจุดแล้วโอ้ยไอ้นี่ก็นะ อือหือ ปึ๊บอ่ามาถึงจุดเขียวๆนิดนิดนึง โอเคเสร็จแล้วนะครับนี่ฮะเขาก็จะบอกเวลานะว่าเราทำเวลาได้กี่นาทีอะไรก็ว่าไปแล้วก็กด next มานะครับนี่ อันนี้ก็คือได้สองร้อยนะครับเพราะว่าเวลามันไม่ได้ตามที่มันกำหนดนะครับแต่ก็ยังได้ตังค์นะครับผมโอเคแล้วทีเนี้ยในส่วนของตัวเกมเนี่ยนะครับมันจะมีน้ำมันหมดด้วยนะครับแล้วก็ให้สังเกตเอานะครับผมในส่วนของตัวน้ำมันนะเนี่ยกดขยายแผนที่ขึ้นมานะครับเราสามารถเติมได้นี่ไง กดเข้ามาตรงรูปถังน้ำมันตรงนี้นะครับแล้วก็กดอ่ะบอกเส้นทางหน่อยนิดนึงนะครับแล้วเราไปเติมน้ำมันอ่ะเดี๋ยวผมพาไปเติมน้ำมันนะ แล้วก็เดี๋ยวไปจุดตกแต่งรถอะไรก็ว่าไปด้วยนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ โอเคมาตรงนี้ มาเติมน้ำมันก่อนนะฮะขีดน้ำมันมันมีหมดด้วยไง ปึ๊บ โอเค มาแล้วครับ ขอเติมน้ำมันหน่อยพวกไม่มีพนักงานเลย โอเคนี่ครับก็เราจะเติมเท่าไหร่นะครับเนี่ยถ้าเติมเต็มถังตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับก็จัดไปโอเคเต็มแล้ว นี่ครับเห็นไหมขีดน้ำมันเราจะเต็มแล้วนะครับผมโอเคทีนี้ก็ไปยังจุดอื่นบ้าง อ่ะอุ้ยอุ้ยชนปั๊มน้ำมันเขาเฉย นี่มาตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองเอ่อ ไอ้นี่ดูบ้างอ่ะตรงนี้ตรงที่มันคล้ายๆเป็นรูปก๊อกอ่ะ มันเหมือนรูปก๊อกน้ำเลยนะ นี่ครับกดเข้ามาดู ปึ๊บ โอเค นี่ครับผมกดเข้ามาดูเลยด้านในครับมันจะเป็นแบบว่าให้เรามาทำการตกแต่งนะครับนี่ฮะแต่งรถเพิ่มเติมนะ นี่ครับปรับแต่งได้อ่าก็ใช้ใช้เงินของเรานั่นแหละนะครับเงินของเรานะฮะเนี่ยมาทำการตกแต่งนะครับประมาณนี้เห็นไหมปรับเปลี่ยนนะครับเราจะปรับเปลี่ยนแบบไหนล่ะนะครับก็ปรับเปลี่ยนเอานะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณมีเงินแค่ไหนแค่นั้นเองนะครับก็ปรับเปลี่ยนได้นะเอออันนี้ผมแค่เอาให้ดูนะแล้วก็นี่ครับ อ่าเปลี่ยนสีนะครับผมมันมีสีให้เราเปลี่ยนเนาะนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนสีได้เลยเห็นไหมครับ ประมาณนี้นั่นเองนี่หมุนดูได้หมุนดูได้ อ่าจะเปลี่ยนตรงไหนอะไรยังไงนะครับโอเคออกไปนะครับ ตรงนี้นะเดี๋ยวเรากดออกไปก่อนนะฮะนี้ก็ไปดูอ่าพื้นที่ที่เราจะต้องอ่าทำการแบบว่าแต่งรถเพิ่มเติมนะครับอ่ากดขยายขึ้นมาเดี๋ยวผมจะแบบไปทีเดียวเลยนะครับเนี่ย warp ไปเลยขี้เกียจวิ่งแล้วนะครับเสียเงินหนึ่งร้อยห้าสิบ warp ไป ถึงจุดหมายปลายทางและแบบทันทีทันใดนะครับเวลาที่เรา warp อะนี่มาแล้วกดเข้าไปเลยครับ นี่ โอเค นี่ฮะ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าให้เรามาทำการแบบแต่งรถเพิ่มเติมแล้วนะครับ แต่งเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้แบบว่ารถเรามันเร็วมันแรงขึ้นเห็นไหมครับ เนี่ย อ่า สังเกตขีดนะนะครับ เนี่ยมันจะมีเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ เห็นไหม มันจะทำให้รถเราแบบแรงขึ้นเร็วขึ้นอะไรก็ว่าไป แต่คุณต้องมาทำการเก็บเงินนิดนึงนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับผม ไปแข่งเก็บเงินนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแข่งตรงไหนถึงจะได้เงินเยอะๆนะครับผม อืม ค่อยๆแข่งค่อยๆเก็บไปนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือในส่วนของการตกแต่งรถนั่นเองนะครับ ผมจะพาดูแค่คร่าวๆนะ จะเป็นในส่วนของที่ผมพอจะรู้เท่านั้นนะครับ อ่า ในส่วนของตัวเกมเนี่ยอาจจะมีเอ่ออะไรที่มันเยอะมากกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะสามารถเล่นออนไลน์ได้ด้วยนะครับผม อืม แต่ณตอนนี้ผมเพิ่งเข้ามาเล่นนะครับ ในส่วนของ store ไทยเนี่ย ผมยังไม่เห็นว่ามันจะมีในส่วนของโหมดออนไลน์ แต่ว่ามันมีแน่ๆนะครับ สามารถแข่งออนไลน์ได้นะครับผม เออ เล่นออนไลน์กับคนอื่นๆได้นะครับ แล้วก็ เอ่อ มันจะมีแบบว่าให้เราไปซื้อรถได้ด้วยนะ เราสามารถมาเลือกซื้อรถได้นะครับ ซึ่งรถก็จะมีหลากหลายแบบด้วยนะครับ นี่ อย่างเช่นรถคันนี้นะ อ่า ก็ถือว่าแรงได้อยู่เหมือนกันนะครับ Max Speed สองร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้ อันนี้ สองร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม่งโคตรเร็วเลยว่ะ เอาเรื่อง เอาเรื่องนะครับ แล้วก็มันจะมีรถกระบะด้วย ซึ่งนะตอนแรกเนี่ยที่เราเข้ามานะครับ มันจะมีรถให้เราเลือกซื้ออยู่นะครับ มีรถกระบะแล้วก็รถอะไรอีกนะ เอามาดูคลาสที่หนึ่งก่อนนะครับ เคลื่อนๆไป นี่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  อันนี้เป็นรถกระบะนะครับ นี่ไงรถกระบะแบบนี้ เราสามารถเลือกซื้อได้ ซึ่งราคาเนี่ยมันจะถูกกว่านี้นะ นะครับ แต่อันนี้ราคาอาจจะแพงขึ้นมาหน่อยนะครับ อืม นี่ แล้วก็มีรถอันนี้นะครับ ที่เราเลือกซื้อได้ ซึ่งผมก็เลือกรถคันนี้ไปนะครับ แล้วก็นี่ฮะ มีรถประมาณนี้นะครับ ให้เราเลือก นี่ ช่วงเริ่มต้นนะ อันนี้ช่วงเริ่มต้นนะครับ เราเลือกซื้อได้ อ่า ส่วนพรีเมียมก็รถก็จะดีๆหน่อย แล้วก็แรงๆหน่อยนะครับ ผมประมาณนี้ อาจจะสังเกตนะว่าในตัวรถเนี่ยมันจะไม่มียี่ห้อนะครับ เออ มันจะไม่มียี่ห้อบอกนะ แล้วก็ดูรูปลักษณ์รถเอานะครับ ว่าตัวรถเนี่ยมันไปตรงกับยี่ห้อของ อ่า รุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ โอ้ย สวยว่ะคันนี้ สีแดงนี่อยากได้เลย <laughs> แต่ถ้าให้เติมคงไม่เติมแล้วกันนะครับ แล้วแต่นะ อันนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเติมหรือเปล่า โอ้โห อันนี้ก็สวยเนี่ย เห็นป่ะ ว้าว โอ้โห รถสปอร์ต สวยงามจัดๆ นี่ หรือว่ารถอันนี้ก็ได้นะ แสนหกนะครับ เก็บเงินมาซื้อเอานะครับ อันนี้มันคล้ายๆเป็นคล้ายๆแบบ เอ่อ บี เอ็ม ดับเบิลยู ป่ะ คล้ายๆเลยเนาะ นะครับ ทรงๆมันอ่ะ อืม นี่ แล้วก็มีทรงเก่าๆด้วยนะครับ ลองมาดู มีหลากหลายแบบมากๆนะครับผม อ่ ในส่วนของคลิปนี้ก็บรรยากาศประมาณนี้แหละผมเอามาให้ดูนะครับก็หลักๆเลยคือมาแนะนำนะครับว่าตัวเกมนะตัวเนี้ยนะครับมันเปิดโหลด store ไทยแล้วหลายๆคนก็น่าจะรออยู่นะครับแต่ว่ายังมีเฉพาะ iOS นะครับซึ่งอีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยว Android จะตามมาถ้าเกิดผมทราบข่าวเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับส่วนการตั้งค่ากราฟิกเนี่ยนะครับกดเข้ามาที่ขีดฟันเฟืองตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมีให้เรามาปรับอยู่นะครับรวมถึงภาษาด้วยนะครับซึ่งณตอนแรกตรงนี้เนี่ยตรง control เนี่ยนะครับมันจะมีให้เราปรับเลือกได้นะครับก็คือหมุนจอซ้ายขวาจะเป็นการเลี้ยวแต่ว่าผมแนะนำให้ปรับอันนี้ดีกว่านะครับจะง่ายกว่านะฮะส่วนกราฟิกก็ตามนี้นะครับมาปรับเอานะครับผมเรื่องเสียงนะครับเรื่องภาษานะอย่างที่บอกว่ามีภาษาหลากหลายแล้วนะครับแต่ยังไม่มีภาษาไทยนะครับผมโอเคก็เอาเป็นว่าในส่วนของบรรยากาศตัวเกมผมจะเอามาฝากไว้เท่านี้นะครับใครสนใจโหลดได้เลยลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับผมอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยนะครับผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยไปแล้วครับสวัสดีทุกคนครับผม